สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้เราเจอกันเหมือนเดิมครับ ในรายวิชาของสุขศึกษาและพลศึกษาครับ หน่วยที่ 5 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน การเคลื่อนไหวเบื้องต้นครับ ดูภาพประกอบครับ ในหนึ่งวันนักเรียนใช้การเคลื่อนไหวในท่าใดบ้างมากที่สุด และใช้ท่าทางนั้นทำกิจกรรมอะไรบ้าง นะครับภาพที่ 1 ตั้งแต่ เดินทางมาโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นบริเวณหน้าโรงเรียน ภาพที่ 2 เป็นการ ตอบคำถามจากคุณครูนะครับ เพราะเป็นโต๊ะนักเรียนแล้วก็มีการยกมือ ภาพที่ 3 เป็นการออกกำลังกาย นะครับ โดยใช้ เท้าใช้มือนะครับ ความสัมพันธ์ของร่างกายในการเล่นฟุตบอล ภาพที่ 4 ก็คือน่าจะเป็นภาพการรดน้ำต้นไม้ครับ ภาพที่ 5 เป็นการพักผ่อนการนอนหลับครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นครับ เป็นลักษณะพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงท่าทางของร่างกายจากแบบหนึ่ง ไปอีกแบบหนึ่ง เช่นการงอพับ หรือเหยียดตรงของแขนและขา การหมุนหรือเวียงแขน ขา การก้าวเดิน การวิ่งและกระโดดที่ทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องจะเป็นพื้นฐานในการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา ที่นำไปสู่การมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ การเหยียดแขน การงอแขน การงอขาเหวี่ยงแขนครับ ตามในภาพครับ การบิดลำตัวครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ การงอนิ้ว การงอตัวครับ การเหยียดนิ้ว ถ้านอนเปลี่ยนเป็นท่านั่งจะมีการพับขางอแขน ดัน พับลำตัว การยกตัวครับ ตามภาพเลยนะครับ ภาพที่ 1 ก็เป็นการเหยียดแขน ตึงขาตึงนะครับ ลำตัวแนบกับ พื้นนะครับ ตัวตรง ภาพที่ 2 เป็นการงอ ข้อพับหัวเข่าครับ โดยแขนทั้งสองข้างแบมือแล้วก็ตึงครับ ภาพที่ 3 เป็นภาพของการงอเหมือนกันนะครับ การงอหัวเข่าทั้งสองข้าง โดย มือกดที่ บนพื้นนะครับ แล้วก็ หัวไหล่ทั้งสองข้าง ตรง ใบหน้ามองตรงครับ ถ้านั่งเปลี่ยนเป็นท่ายืน งอขาถีบเท้า เหยียดขาส่งตัวให้ลุกขึ้นยืนครับ ท่าที่ 1 ครับ ท่าที่ 2 ครับ ท่าที่ 3 ครับ ท่ายืนเปลี่ยนเป็นท่าเดินการก้าวแกว่งแขนสลับก้าวการเดินครับ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นตอนพื้นฐานครับ การดำเนินชีวิตประจำวันต้องมีการปฏิบัติกิจกรรมทั้งอยู่กับที่และการเคลื่อนที่ซึ่งในบางครั้งอาจมีการใช้อุปกรณ์ หรือสิ่งของประกอบในการปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆครับ การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีจึงต้องอาศัย การมีทักษะในการเคลื่อนไหวที่ดีด้วย ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบดังนี้ครับ 1 ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางเพื่อปฏิบัติกิจกรรม ในการใช้ชีวิตประจำวันโดยการมีการเคลื่อนไหว ที่หรือเคลื่อนที่ไปที่อื่น เช่นการนั่งอ่านหนังสือ การยืนเคารพธงชาติ การนั่งรับประทานอาหาร การยืนบิดลำตัวครับ ตัวอย่างครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ครับ ก็คือการยืนบริหารคอครับ การนั่งใช้มือแตะปลายเท้าครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ครับในข้อที่ 2 ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางเพื่อ ให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ หรือเคลื่อนย้ายร่างกายไปในทิศทางต่างๆ เพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างสะดวก เช่นการเดินไปโรงเรียน การวิ่งออกกำลังกาย การคลานของเด็ก การกระโดดข้ามรั้วนะครับ มีตัวอย่างเช่นเดียวกันครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ ภาพที่ 1 ก็คือการวิ่งเล่นครับ ร่างกายทุกส่วน ขยับหมดเลยครับ ภาพที่ 2 เป็นภาพของการเดิน ออกกำลังกายครับ ข้อที่ 3 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อออกกำลังกายและการเล่นกีฬา ซึ่งผู้ปฏิบัติต้องมี การใช้อุปกรณ์หรือสิ่งของประกอบการปฏิบัติกิจกรรมนั้นครับ มีตัวอย่างเช่นเดียวกันครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ ก็คือ 1 การกระโดดเชือกครับ คือใช้อุปกรณ์คือใช้เชือกครับใช้เชือก ในการออกกำลังกาย ภาพที่ 2 เป็นภาพของการโยนรับส่งลูกบอล นะครับใช้อุปกรณ์ก็คือลูกบอลครับ ในการโยนรับส่ง กิจกรรมที่ 1 แบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุด ข้อที่ 1 ครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเบื้องต้น 1. การเคลื่อนไหวเพื่อการเล่นกีฬา 2. การเคลื่อนไหวเพื่อออกกำลังกาย 3. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบฝืนธรรมชาติ 4. การเคลื่อนไหวร่างกายตามธรรมชาติของมนุษย์ 2. ครับ ลักษณะในข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ข้อที่ 1 กระโดดตบมือ 2. การก้าวเท้าเดิน 3. วิ่งเปลี่ยนทิศทาง 4. กระโดดตบมือใต้เข่า ข้อที่ 3 ครับ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ทั้งหมด 1. นั่งอ่านหนังสือ ยืนดื่มนม 2. วิ่งออกกำลังกายเล่นฟุตบอล 3. เดินไปโรงเรียนนั่งดูโทรทัศน์ 4. การนอนหลับวิ่งเล่นกับเพื่อนครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแบบอยู่กับที่ทั้งหมดนะครับเขาถามว่าแบบอยู่กับที่ทั้งหมดนะครับ ข้อที่ 1 วิ่งเปลี่ยนทิศทางวิ่งซิกแซก 2 ก็คือวิ่งควบม้านั่งยกขาแตะสลับ 3. พุ่งตัวรับลูกบอลกระโดดหมุนตัว 4. นอนเอนตัวนะครับยกตัวขึ้นลงกระโดดตบมือใต้เข่า ข้อที่ 5 ครับข้อใดมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่มีรูปแบบคล้ายคลึงกับการวิ่งซิกแซกนะครับรูปแบบคล้ายคลึงกับการวิ่งซิกแซกข้อที่ 1 ยืนนั่งนอนสลับนอนนั่งยืน 2. กระโดดเหยียดตัวกลางอากาศ 3. การวิ่งเปลี่ยนทิศทาง 4. นั่งยกขาแตะสลับ กิจกรรมที่ 2 ข้อที่ 1 ให้นักเรียนยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์มา 3 ข้อ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอและเจอกันครับต่อไปครับ สวัสดีครับ